พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลนี้แหละค่ะ นั่นหมายความว่าธุรกิจในชุมชนที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัวด้วย หลังจากที่ซบเซาจากการระบาดของโควิด-19 มาเกือบ 2 ปี คุณมยุรีอัครบาลไปฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในชุมชนค่ะ
หลายครอบครัวพาบุตรหลานมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ อย่างครอบครัวนี้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ มาเที่ยวที่วังน้ำเขียวเป็นครั้งแรกก็ประทับใจ โดยเฉพาะอากาศที่เย็นสบาย
ก็บรรยากาศดีไม่ไกลจากกรุงเทพก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีอากาศยังเย็นอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามาที่นี่เราก็มากางเต็นท์
ค่ะ
อยู่กัน
ค่ะ
นอนกลางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศหน้า
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
หนาวใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ครับแล้วก็เมื่อคืนก็มีการเฉลิมฉลองกันนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนครอบครัวนี้มาจากปราจีนบุรี พาบุตรหลานมาชมฟาร์มสัตว์ที่หาดูได้ยาก เขาบอกว่าเกือบ2 ปีที่ไม่ได้มาเที่ยว เพราะการระบาดของโควิด-19
ก็ยังระวังอยู่อะฮะพยายาม save ตัวเองพอสมควรไม่ใช่พอสมควรมากเลยแหละ
ค่ะ
ครับผม
มีวิธี save ยังไงบ้างคะ
ก็พยายามโซเชียลฮะโซเชียลแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับผมแล้วก็แมสจะปิดตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ที่ผ่านมานี้ได้ท่องเที่ยวบ่อยไหมคะในช่วงสถานการณ์โควิด
อุ๊ยไม่ได้เที่ยวเลยฮะหยุดมาเกือบ2 ปีแล้วฮะ
อืมค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆที่มาเที่ยวตั้งแต่โควิดระบาด
ครั้งแรกเลยใช่ครับ ใช่ครับผม
การท่องเที่ยวในอำเภอวังน้ำเขียวเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากซบเซามาเกือบ2 ปี ชาวสวนนำสินค้าเกษตรอย่างผักและผลไม้ในพื้นที่มาส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า และนักท่องเที่ยวก็มาจับจ่ายทำให้ธุรกิจชุมชนเริ่มฟื้นตัว
ก็ดีอยู่ค่ะ ดีเรื่อยๆเยอะพอสมควร
นักท่องเที่ยวถือว่าเยอะกว่าปีที่แล้วไหมคะ
เท่าๆกันค่ะเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
เท่าๆกันแต่ปีที่แล้วอาจจะเยอะกว่า
และการจับจ่าย ค่ะ
การจับจ่ายอาจ จะหายไปครึ่งหนึ่งกว่าของปีที่แล้ว
หายไปครึ่งนึง
<laughs> ใช่หายไปเยอะเลยค่ะของปีที่แล้วจะดีกว่านี้จับจ่ายใช้สอยจะดีกว่านี้คึกคักกว่านี้อันนี้คือ เหมือนกับว่า เศรษฐกิจยังไม่ดีเนาะยังไม่ฟื้นตัวก็หายไปครึ่งนึงไม่ครึ่งนึงเกือบเยอะเลยแหละ
ธุรกิจการท่องเที่ยวในอำเภอวังน้ำเขียวส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการในท้องถิ่น แต่ละกิจการเกื้อหนุนกัน ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โรงแรมและที่พัก ซึ่งผู้ประกอบการท้องถิ่นเรียกร้องให้ภาครัฐจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยว และสนับสนุนมาตรการเพื่อให้คนออกมาจับจ่ายมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน มยุรีครบาล ThaiPBS รายงาน